สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีเช้าวันพุธ เช้าวันพุธที่1ครับขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับ1 มีนาคม เป็นเดือนที่3แล้วเดือน3เดือน4ของไทยแล้วนะครับผม วันนี้ก็เป็นวันที่หลายคนรอคอยอีกวันหนึ่งนะครับ มันก็จะมีวันที่1กับวันที่16เนาะ ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขสมหวังปรารถนา ทุกประการนะครับผม เป็นเงินเทวดานะครับเป็นรางวัลเทวดาที่มอบให้ก็ขอให้โชคดีปังๆกัน ทุกท่านทุกคนนะครับ ส่วนผมก็ ครูบาอาจารย์ท่านก็ทักมาเหมือนกันนะ มีเลขมงคลเผื่อโชคเผื่อ ได้เงินไปต่อยอดบุญทำบุญกันต่อไปเนาะ ก็จะลองตามดูเนาะลองตามดูครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก็มีความหวังมีความหวัง อะไรต่างๆมีความหวังนะครับแต่ก็ไม่ใช่ไป ทุ่มเทอะไรกัน เกินไปนักนะครับ ถือโอกาส วันนี้นะเผื่อเพื่อนๆมีบุญมีโชค ก็ ลองดูลองดูนะครับผม นี่เลยนะ ขอให้เป็น ขอให้เป็นตัวเลขอันเป็นมงคลนะครับ ขอให้ใช่ขอให้โดนนะครับผม มีเลข3ตัวนี้นะครับเลข3ตัวนี้แหละ ลองดูลองดูนะครับไม่ว่ากันเด้อไม่ว่ากันนะครับ บอกต่อครับเผื่อมีบุญมีโชควาสนาร่วมกัน ตัวนี้เลยครับผม ก็ท่านปิ๊งลิงมานะครับ เมื่อคืนก็ฝันดีอยู่นะเมื่อคืนก็ฝันดีอยู่ อันนี้ก็เป็นเลขมงคลนะครับเลขมงคล ของ ครูบาอาจารย์ท่านมอบมาให้ เป็น ที่เราเคยร่วมบุญกับท่านท่านก็คงจะเมตตาเราอะเนาะ ครับเอาลองดูนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้อย่าลืมเด้อนี่ตัวนี้เนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นอีกตัวเลข9ก็ได้นะครับนี่นะนี่อาจจะเป็นเลข9ก็ได้นะครับโบราณตามโบราณเป็นเลข9นะครับ แต่ตัวนี้เห็นได้ยินว่านะครับได้ยินว่านะครับเลขเนี่ย โอ้เขาวิ่งกันเป็นล้านเลยนะครับนี่ได้ยินว่าอย่างนี้นะ โอเคโอเคประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เอาละ ข้างล่างเป็นอะไรคราวนี้มงคลของหลวงปู่ทิม ก็ลงแล้วลงอีก ในคลิปแปลกใจอยู่ว่าผมจะต้องทำลิงก์อะไรนะทำลิงก์ให้มันโผล่ให้มันโชว์ขึ้นมาที่จะไปดูวันเก่าได้นะเดี๋ยวจะต้องลองไปทำดูเรียนรู้ดูอีกทีหนึ่ง เพราะว่ามันเคยลงแล้วแต่ว่าเพื่อนๆบอกว่าหาไม่เจอหาไม่เห็น ก็ไม่เป็นไรครับก็ค่อยๆดูค่อยๆนั้นไปนะครับ เอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งเขาจะเรียกเป็น ชุดเครื่องรางหลวงปู่นะครับชุดเครื่องรางหลวงปู่ นะ ไปงัดไปแงะไป อันนั้นมาอีกนะครับชุดนี้นะมันอันเก่านั่นแหละอันเก่านั่นแหละ ที่เก็บไว้เหลือแบ่งไว้ก็เอาไว้ศึกษาเนี่ยก็งัดเอามาอีก ดีนะครับที่ยังมีอยู่ไม่งั้นไม่รู้จะเอาที่ไหนมา ถามมาก็ตอบไม่ได้แล้วนะครับตอบไม่ได้แล้วมันต้องอยู่ใน คลิปทั้งหมดเลยนะครับแต่อันนี้เป็นชุดที่เก็บ เหลือแบ่งนะครับก็เก็บครับผม นั่นเป็นชุด เป็นไม้ที่บรรจุ ตะกรุด พ่อคั่งนะครับ เป็นของวิเศษนะครับของวิเศษหลวงปู่อ่ะ ก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีแบบเป็นด้ามแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นทองเหลือง ครับทองเหลืองเก่า หรือก็เป็น โลหะแล้วก็เปียกทองชุบทองไว้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น แผ่นเงิน ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลแหละนะ แล้วก็จะมีจานอักขระเลขยันต์ บ้างนะครับ มีโค้ดบ้างนะครับ บางอันก็มีโค้ดนะครับนี่อันนี้เป็นโค้ดศาลานะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับโค้ดศาลา แล้วก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบอยู่นะนี่เป็นแบบนี้นะครับผม สลัก ติดแผ่นทอง แล้วก็อันนี้ก็เป็นโค้ดเลข3โค้ดเลข3โค้ดศาลาครับนี่โค้ดเลข3โค้ดศาลา มีทั้งโค้ดศาลาทั้งโค้ดเลข3ปนๆรวมๆกันอยู่ โอเคนะครับบางทีก็จะเป็นตัวนี้นะครับมีโค้ดเลข3อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรง ปลายข้างบน อันนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย นะเอาละทีนี้มาดูทีละอย่างอาจจะไม่หมดนะครับ อ่ะ เห็นไหมเอ่ย ผมจะขยาย นะครับขยายขึ้นมาอีกสักหน่อย ก็จะประมาณนี้นะครับนี่เขาจานนะครับ นี่เขาจานมือนะครับจานมือ อันนี้ที่ทองก็หลุดๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นโลหะทองเหลือง ข้างล่างนี่เป็นโลหะทองเหลืองนะครับเป็นเกลียวสำหรับหมุนเปิดปิดได้นะครับแล้วก็สลัก อักขระเลขยันนะครับเพื่อนก็ดูเอานะครับแล้วก็ยันห้าหลวงปู่ ปิดแผ่นทอง ครับ นี่ครับอักขระเลขยันครับ นี่นะอันนี้มีโค้ดไหมไม่มีโค้ดนะครับ แต่ตัวนี้มีโค้ดนะครับแต่ตัวนี้มีโค้ด เขาจะไม่ซูมนะครับถ้ามีอยู่ข้างล่างเขาจะไม่ซูมเดี๋ยวผมขอเอาออกขออนุญาตเอาออกนะครับ เขาจะไม่ซูมให้นะครับถ้ามีโฟกัสอยู่ข้างล่าง นี่นะครับผมเป็นโค้ดตัวนี้ น่าจะเป็นแผ่นตะกั่วมั้ง นี่ครับอีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่ง แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเกลียวนะครับเกลียวที่จะหมุนได้นะครับนี่นะ นี่ก็จะหมุนออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ข้างในก็จะเป็นตะกรุดพอกข้างนะครับ สร้างก่อน 2515 แน่นอนนะครับ นี่ครับผม กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมมากนะครับ แล้วก็ตัว ตะกรุดก็จะมีโค้ดตีโค้ดสลายอีกรอบหนึ่งนี่ครับ พอกยาพอกยาไม่ใช่พอกขังพอกยาครับพอกยา พอกว่านยาไม่ใช่พอกขังผมก็ว่าไป พอกว่านยา นี่ครับเป็น แผ่นทองแดงครับแผ่นทองแดงตีโค้ดแบบนี้นะครับ อันนี้ม้วนก็จะประมาณนี้ครับผมม้วน นี่ครับลักษณะม้วน ของท่านนะครับ ดูด้านนี้บ้าง นี่นะครับ อันนี้ทำด้วยด้ายนะครับเป็นด้ายพอก นี่ครับก็จะปิดอยู่แบบนี้นะครับ กลิ่นหอมนะครับกลิ่นหอมได้กินยาอยู่ได้กินว่านยาอยู่ มันอยู่ในตลับแบบนี้ เดี๋ยวดูอีกสักหน่อยนะครับ ดูอีกสักหน่อยดูอีกสักหน่อยนะครับ เนื้อไม้ใกล้เคียงกัน ไม้ใกล้เคียงกันเดี๋ยวตัวเนื้อเอาตัวนี้ก็แล้วกันเนาะ ครับผม อันนี้ก็โค้ด ศาลา น่าจะเป็นโค้ดศาลาตัวเดียวกัน จานอักขระ บริเวณ ฝาที่ปิดหมุน แล้วก็ตัว ด้ามตัวไม้ตัวฝักนะครับยันห้าแล้วก็มีอักขระเลขยันครับผม ตามนี้เลยครับตามนี้เลยสวยเข้มสวยเข้ม เป็นไม้อะไรไม่แน่ใจนะครับต้องเป็นไม้มงคลนะลายเขาสวยมากนะครับ ดูลายไม้ครับสวยสวยมากครับ ตัวนี้มีจานไหมไม่มีจานนะครับ โอเคลองหมุนดูนะครับทีนี้ นี่จะเป็นเกลียวหมุนได้นะครับทำด้วยทองเหลือง นี่ครับก็จะเป็น พอก ว่านยาผงยา ครับ นี่เลยครับนี่เลยครับผม นี่ ปลายด้านปลายก็เป็น ศาลา นะครับผม ก็ สามมาก็เอามาให้ดูโชคดีนะครับที่ยังมีอยู่นะเนี่ย นะที่ยังมีอยู่ ก็โชคดีไป ลองดูอีกสักอันลองดูอีกสักอัน ลองดูอีกสักอันนะครับผมวันนี้เช้านี้นะครับวันที่10วันที่1มีนาขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านทุกคน นี่ครับ ครับอักขระเลขยัน ยันห้า ไม้จะคนละอย่างเนาะไม้นี่เนาะ นี่ครับ ไม้จะคนละอย่างครับดูลายไม้จะคนละอย่างกัน เอ้า ลืมความยาวนะครับความยาวเดี๋ยวเพื่อนดูนะครับความยาว ยาวที่15 นิ้วครับ ยาวที่15 นิ้วเอ้ย15 เซนครับ15 เซนครับหรือ เกือบ6 นิ้วครับเกือบ6 นิ้ว5 นิ้ว กับ3 หุนนะครับ ประมาณนี้เกือบ6 นิ้วเลยนะครับนี่นะ สำหรับตัวทั้งฝักทั้งอะไรที่บรรจุอยู่ นะครับในชุดเครื่องรางหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ดูตัวตะกรุดก็จะยาวประมาณนี้เลยนะครับตะกรุด ยังสมบูรณ์ถือว่าสมบูรณ์นะครับหลุดไม่ได้นะผมว่าต้องร่อนแตกแน่นอนเดี๋ยวจะส่องดู อันนี้ก็อยู่ที่ อยู่ที่10เซน ครับ10เซนหรือ4นิ้วนะครับตะกรุด4นิ้วนะครับ นี่ครับ4นิ้วครับผม4นิ้วมาดูเขาจะเป็นแบบไหน นี่ครับโคตรศาลา นี่ตัวยานะครับเดี๋ยว เอาไฟเข้ามาใกล้ๆสักหน่อยสิ เขาจะเป็นด้ายนะครับเป็นด้ายม้วนม้วนรอบอยู่ แล้วก็ จะมี ว่านยาพอกอยู่ข้างบน ลำบากนิดนึงครับลำบากนิดนึง ลำบากนิดนึง โอ้ยอากาศก็เนาะเพื่อนเนาะเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร้อนดูแลสุขภาพกัน ด้วยเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับใกล้สุดแล้วเนี่ย นี่ครับตัวศาลาครับโคดศาลา โคดตัวนี้เลยครับโคดตัวนี้เลย หาจุดโฟกัสที่ชัดที่สุดนี่ครับ โอเคครับผม อ่ะมันมีอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวดูอีกชุดนี้นะจะเป็นแบบไหน ตะกรุดพอกว่านยาครับพอกว่านยาผมก็เรียกว่าพอกข้างนะพอกว่านยาอ่ะ ชุดนี้ครับความยาว เท่ากันหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะ ความยาว ยาวกว่ากันหน่อยครับยาวกว่ากันหน่อยยาวกว่ากันหน่อย นี่ครับยาวกว่ากันหน่อย นิดๆนะครับ ก็อยู่ที่15 นิ้ว15เซนครึ่งเกือบ16แล้วก็อันนี้6นิ้วเป๊ะเลยนะครับนี่6นิ้วเป๊ะ ครับข้างในเป็นอะไรนะครับเขาจะเป็นเกลียวแบบนี้นะ ส่วนนี้ก็ นี่โค้ดเลข3อันนี้โค้ดศาลา นี่เลข3ศาลานะครับ ตรงนี้มีไหมเอ่ย ตัวนี้ อันนี้ใช่โค้ดไหมเนี่ย ไม่ใช่เป็นอะไรไม่รู้ นี่เลข3ศาลาครับ ด้านนี้ ไม่มีอะไรส่วนด้านนี้ ด้านนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวหมุนดูเปิดดูนะครับ เขาก็จะเป็นเกลียวแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่เป็นเกลียวแบบนี้ตรงกลางครับ นี่ เอ้าอันนี้ไม่ใช่ตะกรุด อันนี้มันเป็น คล้ายๆกับขันพระขันเนาะคล้ายๆกับอันนี้เนาะ โอ้ผมก็นึกว่าเป็นไอ้นั่นลืมไปแล้วเนี่ย ครับเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ไม่รู้ว่าเรียกอะไร มีดปากกาก็ไม่ใช่นะมันจะเป็น ของมงคลจะเป็นพระขันก็ไม่ใช่เนาะเป็นหอก นี่ครับหมุนเหมือนกัน ปิดด้วยแผ่นทองครับปิดด้วยแผ่นทอง มีอักขระเลขยันต์หรือเปล่าเพื่อนดูนะครับ ข้างบนข้างบนข้างบน ข้างบนไม่มีอะไร ส่วนอันนี้มีเลข3อันนี้มีเลข3แต่อันนี้ผมเห็นแวบๆอยู่เดียวนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวนะนะครับ มันก็ โดนแสงเดี๋ยวนะครับ จิ้มไปมั่วไปหมดเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับน่าจะเป็นตัวนะนะเม็ดงานะครับเพื่อนๆครับผม ผมก็ทำอยู่ในห้องพระนะครับทำคลิป เงียบดีครับมันเงียบดีอยู่หน้าหลวงปู่นี่แหละครับผม มันก็ไม่ค่อยชัดเป็นโค้ดนะเม็ดงาครับผม อันนี้มีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวดูนี้ก่อน ดูอันนี้ก่อนมีไหมเอ่ย อันนี้เป็นสลักเนาะคล้ายๆสลักนะครับกลมๆเนี่ย ตัวนี้ไม่มีโค้ดนะนะครับ เดี๋ยวลองหมุนดูนะครับเดี๋ยวลองหมุนดู เดี๋ยวลองหมุนดู นี่ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันคล้ายกันประมาณเดียวกันนะครับ ลองดูนะครับ ยาวกว่ากันหน่อย ยาวกว่ากันอยู่หน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับผม เรียกอะไรไม่รู้เลย <laughs> เรียกอะไรไม่รู้จริงนะครับเขาจะนี่ครับประมาณนี้ครับ นะที่ถามมามันมีเก่าๆอยู่ผมลงไว้อยู่นะ มันไม่จะเรียกกิจก็ไม่ใช่กิจมันก็ต้องมีลักษณะของเขาเนาะเป็นมีดพก ปากกามีดปากกามีดหมออะไรก็มันจะเป็นอีกแบบของเขาอยู่ ถ้าเป็นของทางอื่นก็จะเป็นคล้ายๆกับมีดปากกาเนาะ ก็จะได้ประมาณนี้ครับผมวันนี้นะ เอายังไงก็ ภาพมัวมัวเบอร์เบอร์อะไรก็ กระโดดซ้ายกลับหน้ากลับหลังอย่าว่ากันนะครับผมมัน โลเทคโนโลยีก็ประมาณนี้แหละ เอามาให้ชมกันชม ความบันเทิงนะครับ เพื่อนๆก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับ คลิปนี้เช้านี้นะครับ ถือโอกาสทักทายอวยพรกัน ในวันที่หลายๆคน ตั้งตารอคอยก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภเกิดเป็นมงคลกับทุกท่านทุกคนจิ้มตัวไหน ลองเสี่ยงตัวไหนก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับผมโชคดีครับผม ตามนี้เลยนะครับผมมีความสุข เดี๋ยวมาทักทายกันใครโชคดีก็ทักทายกันเข้ามาบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปมี เพื่อนๆสอบถามในเรื่องของผงพูดพายนะผงพูดพายขุนแผน แล้วก็พิมพ์อื่นๆรวมทั้งกริ่งที่เป็นเนื้อตะกั่ว อื่นๆนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทยอยทยอยลงไปเรื่อยๆครับผมทีละนิดทีละหน่อย นะพูดคุยนะกัลยาณมิตรมีอะไรก็ทักทายกันเข้ามายินดีอย่างยิ่งครับ อาจจะตอบช้าบ้างการส่งมงคลก็จะทยอย ส่งไปให้มันคนละนิดละหน่อยแต่มันหาเวลาช่วงนี้เขาจะประเมินครับผมประเมินโรงเรียนก็ขออภัยนะครับก็พยายามเต็มที่ ครับบุญรักษาครับทุกท่านทุกคนครับมีความสุขทุกทิวาราตรีวันนี้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากมายครับ สวัสดีครับผม